พระเครื่องนะฮะที่เป็นที่สุดแห่งเมตตาโภคทรัพย์และก็โชคลาภ นะครับ คงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพระพุทโธน้อยนะฮะ พระพุทโธน้อยองค์นี้นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแต่เราจะมาดูกันนะฮะว่ามีจุดสังเกต พิมพ์อย่างไรนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ แป้นอะติ่งใต้บัวครับ พระรุ่นนี้นะฮะแล้วก็รวมทั้งหลายๆพิมพ์นะฮะมีเก๊เป็นจำนวนมากและเก๊ดีมากเก๊เฉียบสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องสังเกตให้ดีและจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ เริ่มจากชื่อพิมพ์เลยนะฮะแป้นอะเห็นไหมครับตรงนี้ด้านล่างตรงใต้บัวนะฮะจะมีตัวอะอยู่นะครับแล้วก็มีติ่งเห็นไหมฮะใต้บัวเมื่อกี้นะฮะชื่อพิมพ์เลย จุดสำคัญเลยนะครับในการวิเคราะห์พิมพ์นี้นะฮะให้ดูตรงไหปลาร้าครับอันนี้นะฮะจะมีร่องนะฮะร่องไหปลาร้าลึกลงไปเลยของเก๊ที่ขอดออกมาเนี่ยจะไม่ติดนะฮะอันนี้ต้องดูให้ดีนะครับเป็นจุดชี้แท้ชี้เก๊เลยนะครับ และก็นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังกันนะฮะเป็นข้อมูลความรู้นะครับสำหรับติ่งใต้บัวพิมพ์ใหญ่